สวัสดีค่ะสวัสดีคนไข้นะคะวันนี้พี่แจมเข้ามาหาคนไข้ที่บ้านนะคะอยู่จังหวัดน่านใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพวงผกาค่ะ
พวงผกาทำไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะคุณแม่ทำอันนี้คือเคสนี้เอาซูมเข้าไปหาคุณแม่เยอะๆนะคะเดี๋ยวจะอธิบายว่า
ใช่ค่ะ
เคสนี้ก็คือดึงหน้า Face Lock นะคะในได้ราคาโปรที่ก่อนที่จะเป็นราคาปกติเนาะ
ก่อนจะขึ้นราคาค่ะ
แล้วก็ ตัดถุงไขมันใต้ตาหนึ่งข้างนะเพราะว่าคุณแม่ก็คือแก้ไขจากที่อื่นใช่ไหมคะหนึ่งข้าง
ค่ะไม่เท่ากัน
แล้วก็คุณแม่ตัดไขมันกะพุงแก้มด้วยนะคะตามที่พี่จำรีวิว เมื่อเช้านี้แล้วก็มีดึงคอนะคะแต่ตอนนี้คือยังดูไม่ได้นะคะเพราะว่ายังพันฝ้า
อืม ค่ะ
<laughs> พันผ้าอยู่แต่ก็คือปกติค่ะคือถือว่าบวมน้อยมากเลยนะคะที่ทำมาเนี่ยถือว่าบวมน้อยมากเพราะว่า
ไม่ค่อยช้ำนะ
ใช่คุณหมอมือเบาไหมคะ
เบาค่ะ
<laughs> ตอนทำเจ็บไหมเอาตอนความรู้สึกเจ็บก็คือเจ็บมันก็มีนิดนึงใช่ไหม
ก็มีเจ็บตอนดึงอะค่ะตอนดึง
อ๋อตอนดึงแต่รู้สึกใช่ไหมว่าหน้ามันตึงขึ้นตอนที่คุณหมอเขาเข้าไปทำข้างในใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อืมแต่ก็โอเคนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าถ้าคนสนใจแนะนำให้แจมหน่อยค่ะว่าแจมดูแลดีไหมหรือว่าฝีมือคุณหมอเป็นยังไงบ้างในตอนทำนะคะ
อ๋อ น้องแจมดูแลดีมากนะคะทั้งก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดค่ะโทรมาถามทุกระยะเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากเมื่อคืนนี้พอกลับมาบ้านอ๋อหลังจากผ่าตัดเมื่อวานเย็นนะคะน้องแจมก็จะ
ค่ะ
โทรมาตลอดเลยค่ะแต่ว่ารับไม่ได้เพราะพูดไม่ได้นะคะ
<laughs> คือแจมจะเป็นห่วงคนไข้ทุกคนนะคะว่าหลังทำจะเป็นไงบ้าง
แล้ว ค่ะ แล้วก็ คุณหมอก็เก่งมากค่ะทำเร็วชำนาญ
อืม แต่ของคุณแม่นี่คือใช้เวลาไปประมาณสัก2 ถึง 3 ชั่วโมงได้มั้งคะ
ประมาณสองค่ะ
ถึงไหม 2 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าก็ทำนานเหมือนกันเพราะว่าแจมไปรอคุณแม่ออกจากห้องผ่าตัดไม่เป็นเคสแรกที่ทำค่ะ
เพราะทำหลายเคส อืม
เป็นเคสแรก
ไม่หมายถึงว่าทำหลายอย่าง
อืมทำหลายอย่างทำหลายจุดอืม
ทำ ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวแจมจะมารีวิวอีกทีว่า เดี๋ยวประมาณสัก3-4 วันนะแจมจะเข้ามาอีกทีนึงเพราะว่าแจมจะดูว่า แผลตรงนี้เป็นไงบ้างแล้วแจมจะมาล้างแผลให้เพราะว่าคนไข้อยู่ใกล้ที่ที่พี่แจมพักนะคะก็เลยแบบเออมาหากันสะดวกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงใครสนใจก็ติดต่อพี่แจมทางไลน์หรือว่าทางเพจได้ที่เบอร์ 0863945889 นะคะโอเค